สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ IceStyle Channel นะครับกับคลิปแนะนำ deck นะครับ deck ที่ผมจะแนะนำในวันนี้ก็คือนักกล้ามนะครับไคริกี้ VMAX นะครับ เดี๋ยวเราไปดูการ์ด list กันเลยครับผม ก็มีไคริกี้ VMAX นะครับสามใบไคริกี้ V สามใบลูคาริโอสองใบลิโอรุสามใบบีดารุสองใบบิปป้าสามใบกาลาทันเดอร์หนึ่งใบเรเดียนลูจาบูหนึ่งใบยาเรยูตันหนึ่งใบแล้วก็มานาฟี่หนึ่งใบนะครับ พลังงานจะเป็นพลังงานพื้นฐานต่อสู้เก้าใบครับ ไอเทมจะมีไฮเปอร์บอลสี่ใบควิกบอลสี่ใบอีเตอร์กล้าหาญสามใบสับเปลี่ยนโปเกมอนสองใบ คันเบ็ดธรรมดาหนึ่งใบเข็มขัดความแน่วแน่สองใบลูกโป่งสองใบหนองน้ำปากกว้างสามใบนะครับ support จะมีแมรี่สองใบซูจิจิหนึ่งใบงานวิจัยศาสตราจารย์สามใบคำสั่งบอสสองใบคิบานะหนึ่งใบแล้วก็ซาคุโระหนึ่งใบนะครับ เดี๋ยวมาดูการ์ดที่น่าสนใจใน deck กันครับผม ต่อไปด้วยตัวหลักนะครับผมทั้ง damage และ support นะครับมาที่คาริกี้ VMAX นะครับ ถ้าโจมตีอันแรกนะครับผมใช้หนึ่งจี้ต่อสู้หนึ่งจี้ใสนะครับตีแปดสิบบวกนะครับ ถ้าโปเกมอนบน bench ฝ่ายเรานะครับมีตัวนับ damage วางอยู่นะครับการโจมตีนี้นะจะเพิ่ม damage ขึ้นอีกหนึ่งร้อยสี่สิบ ก็จะรวมเป็นสองร้อยยี่สิบนะครับผมเพียงแค่บน bench เราเนี่ยมันมีแบบ damage วางอยู่สักสิบนะฮะท่าแรกของคาริกี้ VMAX ก็จะตีสองร้อยยี่สิบซึ่งเป็น damage ที่แรงมากๆนะครับแล้วก็ทำไม่ยากด้วยน่าสนใจสุดๆไปเลยนะครับสำหรับท่าแรกนะฮะเดี๋ยวเราดูท่าสองนะฮะใช้สองจี้ต่อสู้หนึ่งจี้ใส่นะครับตีสองร้อยสี่สิบนะครับ แล้วก็เดินถัดไปของฝ่ายเราครับโปเกมอนนี้นะครับใช้จะใช้ท่าท่าอันเนี้ยไม่ได้นะครับผม อันนี้ส่วนใหญ่เราจะใช้แค่ท่าแรกนะครับผมในการโจมตีนะครับสำหรับไคริกี้ VMAX ประมาณนี้เลยเป็น damage หลักของ deck นะฮะ เรามาดู damage รองนะฮะลูคาริโอนะครับผมความสามารถนะครับผมใช้ได้หนึ่งครั้งใน turn ฝ่ายเรานะครับวางตัวนับ damage ที่ตัวนี้นะครับยี่สิบนะครับหลังจากนั้นเอาการ์ดพลังงานต่อสู้นะครับหนึ่งใบจาก deck มาติดที่โปเกมอนนี้แล้วสับ deck นะครับ ตัวนี้นี่แหละครับที่ทำให้คาริกี้ VMAX ตีท่าแรกสองร้อยยี่สิบนะครับผมว่าเพราะว่าลูคาริโอเนี่ยเขาจะเจ็บยี่สิบนะครับผมแล้วก็ชาร์จี้จาก deck นะครับก็เป็นตัว combo กันนะครับสำหรับสองตัวนี้นะครับแล้วก็ถ้าโจมตีก็ตีได้เหมือนกันนะครับใช้สองจี้ต่อสู้นะครับตีสิบบวกทิ้งพลังงาน ต่อสู้นะครับที่ติดอยู่กับโปเกมอนนี้ทั้งหมดนะครับแล้ว damage จะเพิ่มขึ้นตามจำนวนการ์ดที่ทิ้งนั้นคูณหกสิบนะครับผมก็คือ damage อย่างต่ำเนี่ยก็คือหนึ่งร้อยสามสิบนะครับเพราะว่าเขาใช้จี้สองลูกนะครับผมก็สามารถใช้โจมตีได้เป็น damage รองนะครับสำหรับ deck นี้ใบที่สามนะครับบีดารุอันนี้ก็ support ยอดนิยมเหมือนกันนะครับผมความสามารถนะครับใช้ได้ในครั้งใน turn ฝ่ายเรานะครับโจกการ์ดจาก deck นะครับจนบนมือครบห้าใบนะครับผมก็เอามาเพิ่มมือเฉยๆนะครับสำหรับบีดารุ อ๋อใบที่สี่นะครับหนองน้ำปากกว้างนะครับอันนี้เป็น stadium นะครับ ทุกครั้งที่ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายนะครับ เอาการ์ดโปเกมอนพื้นฐานนะครับ จากบนมือมาวางที่ bench นะครับ ให้วางตัวนับ damage สองตัวที่โปเกมอนนั้นนะครับ ก็คือ พอเราวางโปเกมอนพื้นฐานจากมือลง bench นะปั๊บปุ๊บเนี่ย ตัวนั้นก็จะเจ็บ ยี่สิบ เลย แล้วคราวนี้มันก็จะเข้า gap ไคริกี้ VMAX พอดีนะครับ ที่ท่าแรกของเขานะครับ เพราะว่าเรามีตัว damage ที่ bench แล้วใช่ไหมท่าแรกก็จะตี สองร้อยยี่สิบ นั่นแหละฮะ มันแบบว่าเร็วมากเลยนะ ในการที่จะแบบเข้าเงื่อนไขของเขาอ่ะ เพียงแค่มีหนองน้ำปากกว้างนะครับผม หรือไม่ก็ใช้ความสามารถลูคาริโอนะครับ นั่นแหละ มันเล่นง่ายแล้วก็รวดเร็วมากๆนะครับ ในในความคิดของผมเองนะฮะ แต่ตอนเล่นจริงต้องดูก่อนว่ามันยังไงนะครับผม อันนี้ก็ไม่ confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม แต่ว่าโดยรวมคือน่าเล่นมากๆนะครับ แล้วก็เร็วมากแล้วก็ตีแรงมากนะครับ โอเค เดี๋ยวเราดูการ์ดที่น่าสนใจใน deck ใบอื่นๆกันบ้างนะ ก็เป็นเซตเพิ่ม damage ให้กับไคลิกี้นะครับ ก็เป็นสามใบสามใบแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะพูดทั้งสามใบรวมๆไปก่อนนะครับผม เราจะมาสรุปอีกทีนึงนะ เริ่มที่ เรเดียน ลูจาบูลนะครับ ความสามารถนะครับตราบใดที่โปเกมอนนี้นะครับอยู่บน bench นะฮะ damage ของท่าต่อสู้ที่โปเกมอนฝ่ายเรานะครับ ใช้ทำกับโปเกมอน VMAX ฝ่ายตรงข้ามนะครับ จะบวกขึ้นอีก สามสิบ นะครับ แล้วก็เข็มขัดความแน่วแน่นะครับ damage ท่าต่อสู้ของโปเกมอนที่ติดการ์ดใบนี้นะครับทำกับโปเกมอน V ฝ่ายตรงข้ามนะครับ จะบวกขึ้นอีก สามสิบ นะครับ แล้วก็ซาคุโระนะครับผมใน turn นี้นะครับ damage ท่าต่อสู้ของโปเกมอนต่อสู้นะครับของเราใช้กับโปเกมอนตำแหน่งต่อสู้ฝ่ายตรงข้ามนะครับ จะบวกขึ้นอีก สามสิบ นะครับ แล้วก็มีเอฟเฟกต์อีกอันนึงนะครับผม ถ้าหากว่าซาคุโระเนี่ยอยู่ที่ตำแหน่งทิ้งการ์ดนะครับ สามารถทิ้งการ์ดบนมือเราสองใบนะครับ ที่ไม่ใช่การ์ดนี้นะ แล้วเอาซาคุโระจากหลุมขึ้นมือได้ เอามาใช้ใหม่ได้ประมาณนั้นนะครับหรือสามใบนี้เนี่ยจะมีอะไรที่เหมือนกันอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือการบวก damage สามสิบ ก็สมมติว่าสามใบนี้เราใช้พร้อมๆกันใน turn นี้นะ จะบวก damage ให้กับคาริกี้นะครับ เก้าสิบ damage แล้วก็ใบสุดท้ายนะครับ อีเตอร์กล้าหาญนะครับหงายการ์ดหนึ่งใบบน deck เรานะครับ ถ้าหากว่าการ์ดใบนั้นนะครับเป็นการ์ดพลังงานต่อสู้นะครับ สามารถเอา ไปติดโปเกมอนบน bench เราได้นะครับ แต่ถ้าไม่ใช่พลังงานต่อสู้นะครับ ให้ฝ่ายตรงข้ามดูแล้วก็เอาขึ้นมือก็เหมือนโจฟรีนะครับ ก็อันนี้เอามาเร่งจี้ให้กับคาริกี้ที่ bench ได้นะครับ ถ้าโชคดี ซึ่งเราสามารถเอา combo กับความสามารถยาริรูตันได้นะครับ โอเค นี่คือการ์ดที่น่าสนใจใน deck ของเรานะครับผม ก็สำหรับคาริกี้ VMAX เนี่ยเป็นโปเกมอนที่ โจมตีแรงนะครับ แล้วก็เร็ว มากๆเลยนะฮะ แต่ว่าเขาไม่สามารถขึ้นไป top สุดๆได้นะครับ เพราะว่ามิวยังอยู่นะครับ เพราะว่าคาริกี้เนี่ยแพ้พลังจิตนะครับ มันเลยโดนมิวกดอยู่นะครับ ซึ่งถ้าหากว่าในอนาคตเนี่ยมิวเริ่มแบบเริ่มตกแล้วเนี่ยคาริกี้อาจจะ พังงาดขึ้นมาก็ได้นะครับ อันนี้ใครจะรู้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดู gameplay กันครับผม ไปดูกันเลย มาดู gameplay ของ deck ไคริกี้กันครับฝ่ายตรงข้ามเป็นมุเกนไดนานะครับผมแล้วก็มุเกนเป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะครับ วางจิกุสกุมะกาล่านะครับที่ bench แล้วก็วางสิบ damage ไปที่ไคริกี้ V นะครับความสามารถของเขาเนาะ ติดจี้มืดไปที่มุเกน V นะครับ วางจิกุซากุมะอีกตัวหนึ่งนะครับ วางสิบ damage นะครับ แล้วจบ turn นะครับมาฝั่งไคริกี้นะฮะ วางบิปป้านะครับสองตัวแล้วก็ลิโอรุหนึ่งตัวที่ bench นะครับ แล้วก็ใช้ไฮเปอร์บอลนะครับ เอาไคริกี้ V อีกตัวหนึ่งมาวางที่ bench นะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าฝ่ายมุเกนไดนาต้องการท้าทายอำนาจมืดนะครับ ไม่ได้บังคับแต่อย่างใดให้มาเจอหมัดนะครับผม สิ่งงานวิจัยศาสตราจารย์นะครับทิ้งหมดมือโจใหม่เจ็ดใบ ติดจี้ต่อสู้ไปที่มุเกนเอ่ออ่าไคริกี้ V ที่ bench นะครับผม ติดเข็มขัดแห่งความแน่วแน่นะครับไปที่ไคริกี้ V วางยาเรลูตันนะฮะแล้วก็ใช้ความสามารถนะครับสลับ top deck กับมือเราหนึ่งใบนะครับ แล้วก็ผ่าน turn นะครับ ฝั่งมุกเกนนะครับแปลงร่างมุกเกน vmax นะครับวางเหมืองกาล่านะครับ แล้วก็ใช้เนสึนะฮะ เอาโปเกมอนมืดหนึ่งตัวกับจี้หนึ่งใบนะครับจาก deck ขึ้นมือ เอาโคแบ็ก V นะครับกับจี้มืดนะครับขึ้นมา ติดจี้มืดไปที่กาล่าจิคุสุคิกุสกุมะนะครับแล้วก็ใช้ สลับการ์ดพลังงานนะครับย้ายไปที่บุเกนแล้วก็วางโคแบ็ก V นะฮะจั่วการ์ดจากบนมือครบหกใบ วางโดกัสสองตัวที่ bench นะครับแล้วก็มุกเกนเดน่า V นะครับที่ bench แล้วก็ทำการโจมตีนะครับสองร้อยสิบ damage knock out ไคลิกี้ V ไปนะครับ มาฝั่งของไคลิกี้นะฮะแปลงร่างไคลิกี้ vmax นะครับ แล้วก็แปลงร่างลูคาริโอนะฮะแล้วก็ไฮเปอร์บอลครับ เอาบีดารุนะครับขึ้นมาแปลงร่าง แล้วก็ใช้ความสามารถลูคาริโอนะครับตัวเองเจ็บยี่สิบนะครับแล้วก็เอาจี้ต่อสู้หนึ่งใบจาก deck มาติดได้นะครับ ตอนนี้คาริกี้ท่าแรกสามารถโจมตีสองร้อยยี่สิบได้แล้วนะครับเพราะว่า bench เรามีตัว damage วางอยู่นะครับใช้ความสามารถบีดารุนะครับ จั่วการ์ดจากบนมือครบห้าใบ ติดจี้ต่อสู้ไปที่คาริกี้ vmax นะครับ ใช้ความสามารถเยริวตันนะครับผมสลับ top deck กับบนมือเรานะฮะ ติดลูกโป่งไปที่เบดารุนะฮะ แล้วก็โจมตีสองร้อยยี่สิบนะครับผมแล้วก็ คูณสองนะครับน็อกเอาท์มุกเกน vmax ไปนะครับ มาฝั่งของมุกเกนนะครับ แปลงร่างกาล่ามาโตโดกัสนะครับปิดความสามารถฝ่ายตรงข้ามนะฮะแปลงร่างมุกเกน vmax นะฮะ แล้วก็ใช้ความสามารถโคแบ็ก V นะจั่วการ์ดจากบนมือครบหกไป แล้วใช้แมรี่นะฮะทั้งสองฝ่ายเอาการ์ดทั้งหมดไว้ใต้ deck นะครับคนใช้จั่วห้าฝ่ายตรงข้ามจั่วสี่ วางฮิซุยไดเคนคิ V นะครับที่ bench แล้วก็กาล่าไฟเออร์ V นะครับที่ bench ติดจี้มืดไปที่ฮิซุยไดเคนคิ V ครับ ใช้ความสามารถกาล่าไฟเออร์ V นะครับดึงจี้มืดจากหลุมมาติดที่ตัวเองนะครับ แล้วก็ผ่าน turn นะครับผมมาฝั่งของไคลิกี้นะฮะ วางหนองน้ำปากกว้างนะครับผม แล้วก็ใช้คำสั่งบอสนะครับผมน่าจะดึงมุกเกน VMAX นะครับขึ้นมาแล้วโจมตีนะครับน็อกเอาท์ไปนะฮะแล้วก็ take prize ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ไคลิกี้นะครับเป็นฝ่ายชนะนะครับ สำหรับไคลิกี้นะครับผม ก็เป็นตัวที่โจมตีได้เร็วนะครับแล้วก็เงื่อนไขการโจมตีท่าแรกของเขาเนี่ย ทำได้ไม่ยากนะครับผมเพียงแค่มีหนองน้ำปากกว้างหรือว่าความสามารถของลูคาริโอนะครับก็สามารถโจมตีสองร้อยยี่สิบได้แล้วนะครับจาก gameplay ที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะ ดูรวดเร็วนะครับเพราะว่าเขาแพ้ต่อสู้เนาะแต่ก็อย่างที่ว่าครับเขาต้องการท้าทายอำนาจมืดเองนะครับผมแต่ถ้าหากว่าเราคิดภาพเจอ deck อาร์เซอุสอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเราก็สามารถน็อกอาร์เซอุสได้เหมือนกันนะครับผมซึ่งอาร์เซอุสก็เป็นตัวโปเกมอนยอดนิยมในตอนนี้นะครับหลายๆคนใช้นะครับซึ่งอาร์เซอุสก็แพ้ต่อสู้นะครับคาริกี้ก็สามารถน็อกเอาท์ได้ง่ายมากๆนะครับผมตีสองร้อยยี่สิบนะครับผมถึงจะแบบว่ามีปิดจุดอ่อนโดยโนกจินะครับผมแต่ว่าเลือดอาร์เซอุส V อยู่ที่สองร้อยยี่สิบนะครับน็อกเอาท์ได้เหมือนกันนะครับผม แต่ติดอยู่อย่างเดียวครับอย่างที่บอกนะครับผม การที่คนไม่ค่อยเล่นคาริกี้เพราะว่า มิวยังอยู่นะครับผมเพราะว่าคาริกี้แพ้พลังจิตนะครับแล้วมิวก็เก่งมากๆเร็วมากๆนะครับ คาริกี้ตามไม่ทันนะครับผม แต่ ภาพรวม concept การเล่นถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับผม ตีแรงตีเร็วแล้วก็ตีแล้วก็ติดจี้ง่ายนะครับถ้าไม่ติดที่มิววงเล็บอีกแล้วนะครับถ้าไม่ติดว่ามีมิวอยู่ก็วงเล็บอีกแล้ววงเล็บใหญ่ๆเลยนะฮะถ้ามิวหายไปนะครับหรือลดลงนะคาริกี้เป็นตัวที่น่าสนใจมากๆนะครับผมสำหรับผมนะครับผม โอเคท้ายคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ